สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องหยกแดง พิษณุภาพยนตร์ขอนำเสนอภาพยนตร์ชีวิตบู หยกแดงจากบทประพันธ์ของปอพิมล นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชา พิศมัยวิไลศักดิ์ ทัศเอกทัศ สมควรกระจ่างสาร ปรามินจารุจารีต เอื้อมเดือนอัสดา เยาวเรศนิสากร สุคนคิ้วเหลี่ยม จุ๋มจิ๋มสอนทอง แป้นปลื้มสะชัย กำกับการแสดงโดยพันคำ หรือพร้อมศิลป์ศรีบุญเรือง วิจารณ์ภักดีวิจิตรอำนวยการสร้าง ภาพยนตร์เรื่องหยกแดง เป็นภาพยนตร์สี สิบหก มม ให้เสียงภาคสด เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ที่โรงภาพยนตร์ควีน เป็นการฉายต้อนรับวันตรุษจีน สำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงขนาด เจ็ด นิ้ว เป็นโฆษณา ทั้งสองด้าน มีทั้งเพลงโฆษณาขนาดยาว และเพลงโฆษณาขนาดสั้น ขับร้องโดยคุณมีศักดิ์นาครัตน์ เราลองมารับฟังรับชมกันดู กับเพลงสปอตโฆษณาภาพยนตร์เรื่องหยกแดง
หยกแดงแรงฤทธิ์พมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลือดล้ำพันคำกำกับเกริกไกร ชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง หยกแดงแรงฤทธิ์พมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลือดล้ำพันคำกำกับเกริกไกร ชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง หยกแดงแรงฤทธิ์พมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลือดล้ำพันคำกำกับเกริกไกร ชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง หยกแดงแรงฤทธิ์พมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลือดล้ำพันคำกำกับเกริกไกร ชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง แน่หยกแดงน้ำระดิดแรง สุดเด่นหยกแดงสร้างไว้ฝีมือ ให้เรื่องลือพิษณุสร้างหยกแดง ยกที่สุดแพงหยกแดงเหนือใคร
Cinemaya Studio.
หยกแดงแรงฤทธิ์พอมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลิศล้ำพันคำกำกับเกริกไกร สนุกถูกใจเพราะปอพิมลประพันธ์ เรื่องเฟื่องทั่วเมืองพากันนิยมหยกแดงแน่หยกแดงชีวิตประทับสวง นักหน่วงด้วยผู้สู้ไหวฤทธิ์แรงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง
Cinemaya Studio.
หยกแดงแรงฤทธิ์พอมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลิศล้ำพันคำกำกับเกริกไกร สนุกถูกใจเพราะปอพิมลประพันธ์ เรื่องเฟื่องทั่วเมืองพากันนิยมหยกแดงแน่หยกแดงชีวิตประทับสวง นักหน่วงด้วยผู้สู้ไหวฤทธิ์แรงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง แน่หยกแดงน้ำระดิดแรง สุดเด่นหยกแดงสร้างไว้ฝีมือ ให้เรื่องลือพิษณุสร้างหยกแดง ยกที่สุดแพงหยกแดงเหนือใคร
Cinemaya Studio.
หยกแดงแรงฤทธิ์พอมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลิศล้ำพันคำกำกับเกริกไกร สนุกถูกใจเพราะปอพิมลประพันธ์ เรื่องเฟื่องทั่วเมืองพากันนิยมหยกแดงแน่หยกแดงชีวิตประทับสวง นักหน่วงด้วยผู้สู้ไหวฤทธิ์แรงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนัง ตรุษจีนต้องหยกแดง
Cinemaya Studio
หยกแดงแรงฤทธิ์พอมิตรพบพิษสมัย หยกแดงเลิศล้ำพันคำกำกับเกริกไกร สนุกถูกใจเพราะปอพิมลประพันธ์ เรื่องเฟื่องทั่วเมืองพากันนิยมหยกแดงแน่หยกแดงชีวิตประทับสวง นักหน่วงโดยผู้สวยฤทธิ์แรงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดงชมหยกแดงยอดหนังที่ควีน ดูหนังตรุษจีนต้องหยกแดง
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์เรื่องหยกแดงทั้งสองเวอร์ชัน สำหรับท่านที่ชอบ คลิปสปอตโฆษณาแบบนี้ หรือคลิปอื่นๆอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆเหล่านี้ที่เราจัดทำขึ้น สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ